ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ
ไปเดินเลย
แดดมันของนะ
พี่ครับ
ครับ
ทำไมพี่สวยจัง
ไว้เลยพี่เป็นคนถ่ายเนาะ
พี่ครับ
อะไร
ทำไมพี่หล่อจัง
ใช่พี่หล่อ
ถ้าพี่หล่อแบบนี้ขอหอมแก้มได้ไหม
โอ้ยชีวิตวัด
อ๋อเดี๋ยวไปหอมในรถตู้เนาะ
ไม่แล้ว โอ้ยอย่าไปดู ป้ามันหลอกคอบักหนุกมึง
โอ้ยอุ่นจังน่ารักจังเลย
เหมือนพระภิกษุสงฆ์
อ่ะ อภิวาชนสีสเนจางูตาปจายเอา
ผีมาหลอก
ให้มนต์ให้บุญแหม มึงไม่เห็นอันเวลาหลวงปู่เขาอันบิณฑบาตตอนเช้าบ่เนาะ
ผีมาหลอกมึงเด้ออุ้ย
อภิวาชนสีเลสเนจางูตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขา
มันคนเดียว
พระอารัง
เออมันเริ่มเขาพูดคนเดียวนะครับ
โอ้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาดึงคนละครึ่งมา
10 นาทีสุดท้าย
ซ้ำนี่ก็อยากดึงน้ำเนาะ
ก็ต้องดึงลูกแฟนอะเนาะ เป็นธรรมดาเนาะ
ให้ดึงช่วยเฉยนะครับผม
เอ้าต้องแบ่งคนละครึ่งหรือเปล่า
ใช่ ไม่ใช่หรอ
อ๋อใช้กระเป๋าด้วยกัน
ใช่ ใช่ใช่
เอ๊ะเอาอะไร
ว้าว
โอ้แบ่งสีแล้ว
เรียกพ่อมันเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วปะเนี่ยแบ่งค่าลอยเรียกแล้ว เอ๊
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอา เรียกพ่อ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ครับโอ้ก่อนหอดงานวันเกิดอีกนะครับผม
ไป เนี่ยไง
อันนี้ของหนู
อ๋อขอบคุณ
Sore hari berwarna.
ที่รักขาหนูอยากกินอนโน
อะไรของนุกเนี่ย
อนโน
อะไร
อนโน อยากกินอนโน
นุกเป็นอะไรอ๋อ
ก็อยากกินอน
อยากกินอันนี้เหรอ
อนโน
คุณไม่เปลี่ยนเสียงอุทานใหม่นะเมื่อกี้
ผมอยากงูไหม นุกยอมเลิกคุยทั้งประเทศไทย
ว้าประเทศไทยอ่ะ
เพื่อมีคุณอ่ะผมยอมเลิกคุยทั้งประเทศไทยเลย
ทั่วประเทศเลยเหรอ
ใช่ค่ะที่รัก
เพื่อกันก็รู้ เราคบกัน มานาน ผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉัน เริ่มเปลี่ยนไป
คุณร้องเพลงผมได้หรือเปล่า ร้องได้ไหม
แหวม
อะไรพี่นุ๊กพี่ไป
ชอบแก๊ปจริงๆใช่ไหม
น้องก็ไม่รู้เหมือนกัน จากคนที่เคยเล่นน้ำกันอยู่ซื่อๆเดี๋ยวแม่หยอกกันเสมอหนูบ่คิดว่าหนูสิพาเขาแม่ เอ้ยก็คือจะขอกันแหละ ต่อกันไปหยอกกันไปหยอกกันบ้ามากันจ้อย ยิ้มปุ้ยยิ้มปุ้ย
ทำตัวแบบนี้มันน่าโดนทางในเลขบัญชีจะได้โอนตังนิดหน่อยให้เธอไว้คลายเหงาไม่อยากให้เธอต้องอายเขา โทษทีที่ไม่ค่อยหวานเหมือนคู่ใคร
ปกติสิร้องอยู่ในห้องกันสองคน
ห้องน้ำไผ่ล่ะเฮ้ย
หยอกซื้อดอก
ก็ยังไงก็ฝากโอ้ย
หยอกซื้อดอกครับ
เอาหนาออกไปดู
เราไป อยากแก้ผมจำเดือน
ไม่อยากแก้หัวไปจำเดือนผมไม่ว่าอะไรหรอกนะอันนี้กล่องนี้ให้ผมคนเดียวเลย เปิดออกมาเป็นผ้าอนามัย
เอาคุณได้ใจอยู่ไม่ใช่เหรอ เอาให้ผมถามหน่อยแล้วคุณจะมาคัดค้านทำไม
ไม่ผมก็ตลกไง
แล้วคุณได้ใช้ไหม คุณได้ใช้ไหม
ผมก็ กากมะพร้าวผมใช้กากมะพร้าว
เอาไปเก็บไว้เดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวไปอยากอาย อีกแค่นั้นก็เป็นผู้หญิงเต็มตัวแหละเอา
ผมอยากหัว
อะไรเนี่ย
ของคุณนั่นแหละ นี่ไป
รักมาก
ไม่จริงเลยอ่ะ
ไม่คำบอกด้วยว่ะ เอาแล้วถ้าคนอื่นจะมาหอมผมล่ะคุณให้หอมไหม ถ้าคนอื่นจะมาหอมผมคุณให้หอมไหมตอบดีๆนะ
ทำไม ให้ผมตอบเลยไหม
ถ้าคนอื่นจะมาหอมผมเหรอ คุณแจกหอมบ่เอา ผมเป็นเพื่อนกับคนมานานเราอยู่กับคนมานานเนี่ย
คุณรู้ไหม
คุณจะทิ้งเพื่อนคนนี้ไปให้คนอื่นหอมแบบที่เขาคว้างมันใช่หรือไม่คุณตอบดี
ถ้าในตามที่ผมเป็นเพื่อนคุณมานานปุ๊บ ผมมองตาคุณจะรู้เลยว่า อ่ะ โอ๊ย
มองตาเอามองตาแล้วไงต่อ
เป็น
เมื่อไหร่ปายจะรับรักนุกสักที
วาย ไม่ครับไม่
เอาไม่ยังไง ตอบไปดีนะ
ก็
ตอบดีๆนะตอบดีๆนะ
เป็นเพื่อนที่รักและให้กำลังใจกันวันนี้ก็สุดยอด
แล้วมันสามารถที่จะเลื่อนเป็นแฟนได้ไหม ในอนาคตอ่ะ
ก็
หรือว่ายังไม่รู้
ยังไม่รู้ครับ
มีลุ้นมีลุ้นเว้ย